สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะวันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2565 นะคะก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมและขอขอบคุณผู้โดเนททุกๆช่องทางด้วยนะคะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะให้กับแม่บ้าน เอาละวันนี้นะคะเนื่องจากมีชุดมูซามาใหม่นะคะฉะนั้นแม่บ้านก็จะพามาดูชุดของมูซาก่อนนั่นก็คือชุดอัศวินทองคำนั่นเองแทนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวหมุนตัวกันก่อน หมุนตัวนะคะแบบนี้แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยช่วงนี้กระแสมังกรกำลังมานะคะเนื่องจากดาคาเนียเนาะเพราะฉะนั้นชุดคอนเซปต์ของแต่ละตัวละครเลยจะออกไปทางมังกรทั้งหมดเลยนะคะถึงแม้ว่าบางตัวจะดูเหมือนหัวหมูก็ตามอันนี้จะมีแบบแสงนิดนึงนะคะอันนี้แบบของแม่บ้านจะเป็นภาพ remaster นะคะในคลิปนี้ก็ประมาณนี้เป็นสีทองแบบทองหรูหรานะคะเดี๋ยวดูอาวุธแรกกันหน่อยนะคะก็โอ้โหถ้าใครชอบแนวแบบนักรบเกาหลีหรือจูลงอะไรประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะซึ่งแม่บ้านก็ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าแต่ว่ามันให้ความรู้สึกแบบอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวลองปิดผ้าคลุมปิดไม่ได้นะคะไม่มีให้ปิดอ่ะ ก็ปิดเปิดหมวกนะคะ ประมาณนี้โอเคราคา800 บาทนะคะ แพ็กเกจความทรงจำของช่างนะคะแบบที่1ราคา 1,281 บาทรับไปเลยความทรงจำของช่าง100อันหินคอน50อันเสียงคำรามของบาท25อันขายถึง24สิงหาคมนะคะ แบบที่2นะคะราคา 2,122 บาทนะคะรับไปเลยความทรงจำของช่าง200อันหินคอน100อันเสียงคำรามของบาท50อันเด้อแล้วก็ต่อไปแพ็กเกจ แพ็กเกจชุดพรีเมียมแบบที่2นะคะราคาแบบว่าได้3กล่องนะคะรับไปเลยผ่านในราคา 1,600 บาทเนาะอันนี้ก็จะเป็นชุดที่แบบเหมือนเขาคัดเลือกมาให้นะคะโดยดูได้นะคะว่าอาชีพของตัวเองเนี่ยได้ชุดอะไรไปเนาะแต่หลักๆแล้วชุดใหม่ๆเนี่ยต้องบอกว่าตัวละครใหม่ๆนะคะตั้งแต่โนวาเซดคอแซแล้วก็ดาคาเนียจะเป็นชุดคิเบเรอุสแบบ A นะคะแบบพรีเมียมนั่นเอง ก็คือเป็นแบบมีปีกอะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครจะซื้อไปย่อยก็ตามมันนะคะจุกๆไปเลย ต่อไปแพ็กเกจสัตว์น้ำชุ่มฉ่ำนะคะราคา270 บาทรับไปเลยสัตว์เลี้ยง2ตัวเนาะจะเป็นน้องเต่าน้อยน้องเพนกวินหรือน้องมาหมดแล้วก็น้องนากทะเลก็จะเป็นน้องแบบน้องจะเป็นแบบพรีเมียมทั้งหมดนะคะ เลือกได้2ตัวนะแล้วก็สัตว์เลี้ยงรุ่นที่3นะคะแพ็กเกจเนาะราคา 1,000 บาทนะคะรับไปเลยสัตว์เลี้ยงรุ่นที่3 3ตัวนะคะก็จะมีที่เลือกเป็นหมีน้ำตาลคามาซิลรุ่นที่3เซนทอร์รุ่นที่3คิเมรารุ่น3นะคะต้นไม้วิญญาณโกเลมนะคะแล้วก็ออกแดงนะคะรุ่นที่3ถ้าใครชอบเจ้าพวกนี้ก็จัดไปนะคะน้องเป็นประเภทแรหรือใครสนใจอยากจะเอาไป มีสัตว์เลี้ยงประเภท rare อยู่แล้วอยากทำ tier 4อะไรเงี้ยก็ลองตัดสินใจได้นะคะเพราะว่าเขาขายในแบบ3ตัวรุ่น3ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงในแบบเป็นประเภทอื่นพรีเมียมอะไรเงี้ยเอาไปผสมกันไม่ได้นะบอกไว้ก่อน โอเคต่อไปนะคะ เซตกำลังนะคะราคา75บาทรับไปเลยน้ำยาชูกำลัง10อันนะคะแล้วก็ หนังสือเคล็ดลับของฟอรินก็คือจะเป็นแบบพวกสาย life skill นะแล้วก็ เซตน้ำบริสุทธิ์ค่ะราคา50บาท นะคะได้รับไปเลย2อันเด้อ โอเคมาดูช่องฮอตกันหน่อยนะคะช่องฮอตก็มีกล่องชุดปริศนาด้วยซึ่งรอบนี้นะคะกล่องชุดปริศนาเอามาขายในราคา630บาทนะคะแต่ละรอบมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่แต่เรามาดูก็ดูพร้อมๆกันนี่แหละ อ่ะแล้วก็มีสิทธิ์ให้ลดราคา1ครั้งนะคะจะเหลือ315บาทซึ่งถ้าหาแม่บ้านนะแม่บ้านว่าซื้อแบบครึ่งราคาเนี่ยคุ้มนะคะเพราะว่ายังไงคุณก็ได้ชุดแฟร์อยู่แล้วแน่ๆ1ชุดนะคะในกล่องนี้เพราะว่ารอบนี้ไม่มีหินคอหรือเฟลสแต็กอะไรนะมีแต่ชุดแฟร์นะคะซึ่งในกล่องเนี่ยชุดที่จะสุ่มที่เราจะได้สุ่มกันเนี่ยก็จะมีกล่องเซตอาวุธชุดนะคะกล่องชุดสืบทอดอันนี้พูดถึงอย่างละ1กล่องนะแล้วก็ชุด reboot นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอาชีพใหม่ๆเนี่ยอย่างโนวาเซดคอแซดาคาเนียจะไม่มีชุด reboot นะคะบอกไว้ก่อนแล้วก็กล่องอาวุธชุดพรีเมียมแบบที่2ก็คือกล่องเมื่อกี้นั่นเอง อ่ะทีนี้ถ้าเกิดโชคดีนะคะก็จะได้2กล่องนั่นเองสรุปกล่องนี้มีกล่องชุดพรีเมียมแบบที่2นะคะแล้วก็กล่องสืบทอดกล่องสืบทอดพลังนะคะกล่องชุด reboot แล้วก็กล่องเอาเซตอาวุธชุดก็คือมีชุดแรกชุดสืบทอดชุด reboot แล้วก็ชุดแบบที่เขาจัดเซตมาให้ในกล่องพรีเมียมนะไม่ใช่ชุด awake นะคะกล่องพรีเมียมแบบที่2เนี่ยอ่ะโอเคก็อันนี้ใครจะจัดจุกๆไปเลยนะคะก็ราคา 3,780 บาทนะคะรับไปเลย7กล่องนะคะเหมือนซื้อ6แถม1นั่นเองโอเคก็อีเวนต์ตรงนี้อย่าลืมนะคะ100ไมล์เนี่ยอย่าลืมมาซื้อกันนะคะทุกคน อ่ะ โอ้ลดราคาโอ้ชุดนี้ใช่ไหมไม่รู้จะมีของราคาเนียหรือเปล่า ดูกันก่อนนะคะอ่ะชุดของวิสาทนะคะลดราคาแบบพรีเมียมนะคะเหลือ600บาทชุดความทรงจำของนักปราชญ์นะคะแล้วก็ชุดเลดี้เบลนะคะของเมฮวาเหลือ600บาท แล้วก็ชุดนาวิกเอเฟเรียนะคะเอากลับมาขายพร้อมลดราคาให้ด้วยนะคะเหลือ544บาทนะคะแบบเสร็จอาวุธชุดหรือจะเอาแต่ชุดอย่างเดียวก็เหลือ400บาทนั่นเองว้าวลดราคาไปเหลือ 20% นะคะซึ่งมีของมิสติกแต่ว่าอาชีพใหม่อย่างราคาเนียจะมีไหมเนี่ย ขออนุญาตไล่หานิดนึงนะคะเพราะว่าแม่บ้านชอบชุดนี้นะคะซึ่งก็แบบ ถ้ามีก็จะซื้อแต่ว่าไม่รู้มันจะทำมาให้หรือเปล่าไม่อยากรู้เลย เหมือนจะไม่เห็นทุกคนไม่มีถ้าใครเห็นหรือว่าแม่บ้านแบบเลื่อนแล้วมันหายไปแบบดูไม่ทันก็บอกหน่อยนะคือการเดียนมีโนวามีแล้วทำไมคอแสก็มีอ่ะแล้วดาคาเนียฉันล่ะ ดาคาเนียฉันหายไปไหนโอ้ของโนวาเป็นอันนี้เหรอคือแม่บ้านอ่ะชอบแบบ ยังไงอ่ะไม่ได้ชอบอันเนี้ย ชอบนาวิกนะไม่ได้ชอบมาริมโรแมนมันมี2แบบนะคะแบบมาริมโรแมนก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันไม่มีอาวุธนะแต่ว่าราคา400บาทนะคะลดจาก500คือแม่บ้านอยากได้ชุดนาวิกทุกคน แต่ว่าเหมือนจะไม่เห็นของดัคเนียทำไมชีวิตฉันมันเศร้าอย่างนี้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร รู้สึกว่าของคอแซโนว่าการเดียนนะคะจะเป็นมาริมโรแมนนะนาวิกเอฟิเรียเหมือนจะไม่มีนะ โอเคของน้องชายก็จะเป็นแบบนี้เห็นโอเคก็ประมาณนี้เลย ของบางอาชีพอย่างวิสาเนี่ยก็จะมี2แบบนะคะ <laughs> อะไรกันนะอยากได้โชว์นาวิกทำไมไม่เอานาวิกมาขายชอรอ นี่ก็ดูนะคะลองตัดสินใจดูของผู้ชายก็จะมี2แบบเช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะก็หมดน่าจะหมดแล้วปะมันไม่มีไม่รู้งอนแล้วกด เต็นท์ยังลดราคาอยู่นะจ๊ะ ก็เหลือ 1,275 บาท 15% แล้วก็ชุดกล่อง ชุดนอกกฎหมายยังอยู่นะคะกล่องมังกรดงดำอะไรก็ยังอยู่นะคะ อันนี้นะยังอยู่นะขายถึง17สิงหาคมเลยนะคะแล้วก็เซตชุดนี้มาชงมาแคลอะไรพวกนี้ไอที่เป็นชุดใหม่ก็ยังขายอยู่นะจ๊ะทุกคน โอเค ของผู้ชาย หล่อเท่ โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะใครโดนชุดไหนหรืออะไรยังไงกันบ้างก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อบ๊ายบาย